รีวิวพลีชีพแผ่นแปะแก้เมารถเมาเรือของประเทศจีน
มันบอกว่าการเมา เมารถ เมาเรือ เมาเครื่องบิน
ฉันอาจจะเมารถที่นี่ได้เพราะว่ามันขับฟีดฟาดเหลือเกิน
รีวิวแผ่นแปะสะดือนะคะ เรามาดูว่าได้ผลไหมนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางประมาณ 5 กิโล
เท่าไหร่นะ
ประมาณ 90 กว่าบาทค่ะ
ถึงแล้วจ้า นี่คือตลาดซาเหอคนเยอะมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ถึงตลาดแล้วนะคะ
และนี่ก็คือตลาดผ้าซาเหอในกวางโจวนะคะ แผ่นแปะเอาไม่อยู่จ้า เราก็จะมานั่งพักสัก 15 นาทีกันนะคะ อ่ะ จากนั้นลุยกันต่อค่ะ บอกเลยนะคะว่าตลาดนี้แฟชั่นค่อนข้างดีนะคะ งานปังงานจึ้งฉ่ำๆเลย งบน้อยก็ซื้อได้นะคะ ซื้อตัวอย่างไปเพียง 3 ตัวหรือ 5 ตัวเป็นขั้นต่ำได้หรือว่าท่านไหนยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ
หรือเลยนะคะ
สามารถขอ contact WeChat add ร้านเขาไปได้เลยนะคะเมื่อเราเพิ่มเพื่อน
ซึ่ง
WeChat เขาแล้วเนี่ย แต่ละร้านเขาก็จะมีรูป moment แล้วก็จะมีวิดีโอให้เรานำไป copy หรือวางขายต่อลองแวะกันมาดูได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะ